ตัวเองนะมีความเป็นธรรมะธรรมโมสูงศาสนาวิถีแนวคิดเป็นนักปราชญ์ต่างๆโอ้โหดูเป็นผู้มีภูมิดูเป็นผู้มีหลักการ
<laughs> อืมอ่า อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับคลิป timeless แปลว่าดูได้ทั้งชาติไม่จำกัดเวลาคลิปนี้จะเป็นหัวข้อพื้นฐานดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสครับผม
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกับเราด้วยนะครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับยอดผู้ติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ของเราตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้ว10 กรกฎาคมที่ผ่านมาครบ 40,000 พอดิบพอดีเลยครับตอนนี้ทะลุ 40,000 แล้วนะครับดังนั้นผู้ประกอบการร้านค้าท่านใดเห็นตัวเลขนี้แล้วเกิดว้าวขึ้นมาว่าอยากจะเอาของมาขายเว้ยจะได้มีคนเห็นเยอะๆเนี่ยมีสินค้าอะไรก็ตามบนโลกมนุษย์นี้ที่ไม่ใช่ยาบ้านะครับฝากขายได้ <laughs> ติดต่อเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนกับทางช่องเราได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นบ้านคอนโดอสังหาเนี่ย เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษคือดูดวงให้ฟรีว่ามีโชคลาภก้อนใหญ่ตอนไหนและจะทำยังไงให้ขายได้นะครับ
อืม
ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับ inbox มานะครับเราจะได้ทักไปบอกรายละเอียดการลงโฆษณานะครับตัวเองนะมีความเป็นธรรมะธรรมโมสูงศาสนาวิถีแนวคิดเป็นนักปราชญ์ต่างๆโอ้โหดูเป็นผู้มีภูมิดูเป็นผู้มีหลักการมีมโนคติอุดม
อืมอ่า อ่า อ่า
คติอะไรบางอย่างในการที่ต้องยึดมั่นถือเอาไว้อยู่แต่วิถีชีวิตเป็นราหูดังนั้นเนี่ยไอ้หลักมโนธรรมอะไรในจิตเนี่ยที่ยึดไว้ว่าจะทำหรือไม่ทำก็มักจะไม่ได้ทำตามนั้นเท่าไหร่หรอกเพราะวิถีชีวิตคือราหูก็พาไปให้ไม่ได้ทำในสิ่งที่ยึดไว้ในจิตเท่าไหร่เพราะดาวพฤหัสเนี่ยปกติถ้ายึดมั่นในมโนธรรมหรืออะไรก็มักจะต้องตรงข้ามกับราหูอยู่แล้ว
อืม อ่า อ่า
<laughs> คือดาวมันไปด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วแต่วิถีชีวิตน่ะมันมักจะพาไปทางราหูไงเพราะราหูคือเป็นวิถีชีวิตเป็นอายุคือนำชีวิตไปในทางราหูก็คิดเอาเองว่ามันตรงข้ามกับพฤหัสขนาดไหน
เรียกว่า อ่า ก็ เขาเรียกว่าขัดแย้งในความรู้สึกนะในการที่มีคนมีหลักมีการแต่จริงๆการที่นำพาไปอย่างนี้มันก็ทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่าองค์ความรู้รอบด้านเขาเรียกว่าองค์ความรู้รอบด้านเพราะว่า
ก็คือจะรู้อะไรที่เกี่ยวกับอบายมุขนี่เยอะยิ่งกว่าคนไม่มีหลักการมโนธรรมอีกนะราหูเนี่ยเขาพาคุณไปจัดเต็มอยู่แล้ว
นะ พอถึงเวลาเนี่ยคนเขาเรียกว่าคนพฤหัสมันก็จะไปในสุดทางในทุกๆอย่างจนเห็นโลกมาเขาเรียกว่าเห็นโลกในทุกมุมนะมันก็จะทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยเข้าถึงและเข้าใจชีวิตเนี่ยก็ถือว่าเข้าใจได้รวดเร็วเลยแหละเข้าใจได้ลึกซึ้งแล้วอินกว่าคนอื่นๆที่เขาเรียกว่าไม่ลงลึกไม่ได้ลงปฏิบัติภาคปฏิบัตินี้ประมาณนี้
คือ แต่คนเกิดวันพฤหัสอาจจะต้องระวังว่าเวลาช่วงที่เจอเรื่องอะไรเครียดๆหนักๆเนี่ยมันจะหนักกว่าวันอื่นเพราะดาวที่เป็นกาลีคือดาวเสาร์
อืม ก็หนักนิดนึง
คือปกติกาลีมันเป็นดาวที่ส่งผลเสียใช่ไหม
อืมอืมอืม
อย่างคนเกิดวันอังคารเนี่ยเรียกว่าเบาที่สุดเลยเพราะดาวกาลกินีเป็นดาวจันทร์ถ้าจะส่งผลเสียก็มีแต่ให้ความรู้สึกหงุดหงิดขุ่นเคืองเวียงเวียงอารมณ์ไม่ดีแค่นี้
อ่า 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 นิดหน่อย
วันอังคารมีแค่นี้วันพฤหัสเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาจากอะไรขึ้นมาเนี่ยมีทีเนี่ยยืดเยื้อและยาวนาน
แล้วก็ที่สำคัญ
เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวกาลีไง
แล้วก็อยู่ในทนังด้วยนะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังการใช้จ่ายด้วยนะเพราะว่าแหมยิ่งราหูลากไปด้วยนะก็เรียกว่าใช้จ่ายสะบัดเลยนะเพราะฉะนั้นต้องพยายามดูทรัพย์สินนิดนึงเป็นห่วงเป็นห่วง
ลากไป ให้ตายแบบ สับคนเกิดวันพฤหัสต้องพบอะไรที่มันแบบว่าท้าทายแบบมโนธรรมตัวเองเยอะขัดแย้งกับคุณธรรมประจำใจค่อนข้างเยอะด้วยว่า
อ่า
วิถีชีวิตก็พาไปเรื่องราหูเยอะไงแต่ตัวเองอ่ะจริงๆไม่ชอบมันจะเป็นชีวิตที่ไม่ค่อยตรงกับมโนที่คิดไว้สักเท่าไหร่การงาน
อ่า โอ้การงานก็เมื่อกี้นี่
มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือจากสาธารณชนเยอะภพมัชฌิมาในเลข7ตัวเป็นดาวพุธเป็นมนตรีดังนั้นเนี่ยวันพฤหัสเนี่ยจะมีการช่วยเหลือจากคนสาธารณะคือ
อ่า ดาวพุธ เนี่ยคนหมู่มาก
ถ้าเป็นคนดังมีชื่อเสียงเนี่ย
นะ
FC ช่วยเยอะนะมีอะไรเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นที่ต้องเป็นเรื่องร้องเรียนมีคนทัวร์ลงหรือมีอะไรสมมุติเป็นดาราหรือมีอะไรที่ทัวร์ลงเนี่ย
นี่ อ่า
FC พร้อมจะไปลงกับทัวร์นั้นนะ มึงมาลงคนของกูได้ยังไงดีกว่ามีคนปกป้องให้อะแบบ
<laughs> คนเกิดวันพฤหัสก็เรียกว่ามีความรู้สึกขยันในการทำงานงานใหญ่ๆงานหนักๆสามารถที่จะลุยได้
ขยัน คือเหนื่อยกว่าวันอื่นเยอะปกติอุตสาหะมันแปลว่าเหนื่อยอยู่แล้วไงแล้วมันดันเป็นดาวเหนื่อยอีกแต่คนเกิดวันพฤหัสดีในเรื่องของชื่อเสียงเป็นดวงที่แบบว่าทำบุญพวกหลอดไฟพวกเนี้ยดีทำพวกแสงสว่างพวกเนี้ย
อ่า อ่า ธรรมดานะ อ่า ทำอะไรก็ รุ่งรุ่ง ใช่เขาเรียก
จะดีมาก
คนลงลึกใน detail นี่คน in detail นี่ก็เรียกว่ามันก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังได้นะเพราะว่าลงลึกไงใช่ไหมในทุกมุม
เลขหนึ่งเป็นสีแปลว่าอะไรคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยหิวแสงแล้วดีวิทย์นะ
ต้องอยู่แนวหน้าไงก็คือถ้าเรียนรู้หรืออะไรก็ต้องเป็นระดับด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเลยเพราะว่ายังไงเนี่ยสามารถคนที่เกิดพฤหัสเนี่ยมีความขยันอุตสาหะในการที่จะเรียนให้จบอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยสามารถที่จะไปได้แน่นอนนะการงานก็รุ่งโรจน์แน่นอนนะ
แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเรื่องการพูดพอมันเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมเลขหนึ่งเป็นปากหรือปิตาเนี่ยต้องระวังการพูดแบบยกตนข่มท่านหน่อยดาวพฤหัสจะมีสไตล์การพูดแบบเบ่งนิดหนึ่ง
อ่า
ที่อาจจะมากกว่าวันอื่นนิดหนึ่งเห็นคนอื่นเดินในทางผิดเราต้องรีบไปตักเตือนเพราะตัวเองหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้
นำว่าเอ้ยอย่าเดิน ทางนี้ ใช่ การเงินเนี่ยโอ้โหการเงินนี่
เงินเป็นไง เงินมันเป็นไอ้ทนังมันเป็นดาวเสาร์มันอาจจะมีปัญหาเรื่องไม่ใช่ว่าเก็บไม่อยู่นะ
แหม
จริงๆดาวเสาร์มันเป็นดาวโคตรเขี้ยวเลยเก็บในอยู่ แต่ยิ่งเก็บเท่าไหร่ก็ยิ่งมีเหตุให้จ่ายแบบตัวเองไม่มีความสุขใช้คำนี้ดีกว่าดาวเสาร์มันไม่ใช่การจ่ายเงินแบบราหูนึกออกปะไม่ใช่ผลาญไม่ใช่ซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยประเคนประโลมตัวเองไม่ใช่แต่หมายถึงว่ายิ่งเคี่ยวอยากจะเก็บเงินมากเท่าไหร่แล้วก็เก็บได้สำเร็จด้วยนะแต่ถึงเวลาต้องจ่ายก็ต้องไปจ่ายเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ลูกหลานคนไหนก็ไม่รู้นึกออกป่ะแต่ไอตัวเองอ่ะแทบจะไม่ได้ใช้อะไรที่แบบปนเปื้อตัวเองเลยแต่ต้องไปจ่ายกับเรื่องของชาวบ้านจนตัวเองก็เก็บไม่ได้สรุปเก็บไม่ได้อยู่ดีอุตส่าห์พยายามเก็บมาแทบแย่
นะ มันเป็นเรื่องของความเดือดร้อนสารพัดซึ่งมันไม่รู้สึก happy อ่ะในความรู้สึกตัวเอง
ก็ถ้าจะแนะนำก็คือใช้เพื่อสนองความสุขตัวเองบ้างเถอะเพราะถึงคุณจะเก็บเขียมขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวมึงก็มีเหตุ
นะ มันก็ไม่มีความสุข
ให้ใช้จากความเดือดร้อนชาวบ้านอยู่ดีนึกออกปะ
เออ ใช่ใช่
ดังนั้นถ้าเกิดใช้เพื่อสนองกิเลสตัวเองแก้เคล็ดไปบ้างอ่ะอย่างน้อยได้มีเหตุให้จ่ายไปบ้างอ่ะคนอื่นก็จะได้มาเอาจากเราน้อยลงเปิดวันพฤหัสเนี่ยอาจจะมีความหนักใจเรื่องของอำนาจบารมีที่มีต่อคนอื่นลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะมีคนเอาไปนินทาเยอะหรือคนไม่เห็นหัวอาจจะทำดีต่อหน้าลับหลังเอาไปด่าอะไรอย่างนี้เยอะเหมือนกันเพราะเดชมันเป็นหีนะไงความรักสุขเป็นเดชราหูเป็นอายุเจอใครมาทำให้เคลิ้มหน่อยก็ไปง่ายเหมือนกันนะดาวพฤหัสเนี่ยทำตัวมโนคติเหมือนอุดมการณ์ตัวเลือกเยอะไปอย่างนั้นนะแต่ถึงเวลาจริงๆนึกจะเอาใครก็เอาแบบรวดเร็วเหมือนกันนะเคลิ้มง่ายมักไปเจอรักในสถานที่ที่ไม่น่าเจอที่อโคจรบาร์ขับผับเทคอะไร
อ่า นะ เออ เออ คือ ดาวศุกร์เป็นเดชนี่ก็แหมมันดูความรักดูรุนแรงเร่าร้อนยังไงไม่รู้นะ
แต่เป็นหินะไงมักจะหนักอกหนักใจเรื่องความรักมากกว่าวันอื่น
เออ นั่นแหละ น่าจะเร่าร้อนพอสมควรอันนี้ก็เป็นความข้อดีของคนวันพฤหัสนะเพราะเก็บละเอียดทุกเม็ดเนี่ย
<laughs> ความรักก็โอเคแหละเพราะว่าดาวศุกร์เป็นเดชดาวราหูเป็นอายุก็คือเจอคนง่ายเคลิ้มง่ายแป๊บเดียวตกลงปรงใจแล้วอะไรเงี้ยไม่มีอะไรมากเพื่อนฝูงรักเยอะนะมัชชิมาเป็นมนตรีเป็นที่รักของคนสาธารณะมีคนช่วยเหลือเป็นเพื่อนรุ่นน้องเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเป็นแบบดาวพุธอะดาวพุธก็แบบเป็นเพื่อนๆอะไรเยอะเหมือนกัน
คนสาร เราสองคนลาไปก่อนนะครับยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปของเรานะครับเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการสังเกตผู้คนใกล้ชิดอะไรก็ตามแต่นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ